เป็นผู้หญิงสวย เป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียง และความเป็นผู้หญิงนี่เองที่อาจทำให้เป็นเป้าหมายล่าสังหารโดยฆาตกรชายหนุ่ม ไม่นานมานี้อินฟลูเอนเซอร์สาวชาวเม็กซิกัน ผู้ติดตามหลักแสน วาเลเรีย มาเควส กำลังไลฟ์สด TikTok ในร้านเสริมสวย ก่อนถูกชายแปลกหน้า ยิงสังหารกลางไลฟ์สด ไม่นานต่อมามาเรียโฮเซ เอสตูปินัน นักศึกษานางแบบและอินฟลูเอนเซอร์สาววัย 22 ปี ในโคลอมเบีย ถูกชายที่ปลอมตัวเป็นคนส่งของยิงสังหารระยะเผาขน ขณะที่เธอกำลังเปิดประตูบ้าน แม้จะเกิดคนละประเทศ แต่ทางการชี้แรงจูงใจว่านี่คือ femicide หรือพฤติกรรมเจตนาสังหาร เพราะเหยื่อเป็นเพศหญิง และเหยื่อทั้งสองก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์หญิง ที่เผยแพร่ชีวิตโก้หรู และความสำเร็จในโลกออนไลน์ แม้การฆาตกรรมที่เหยื่อเป็นผู้หญิง จะไม่ใช่พฤติกรรมสังหารแบบเลือกเพศทั้งหมด แต่ลาตินอเมริกาเป็นภูมิภาคที่การฆาตกรรมลักษณะนี้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ รายงานขององค์การอนามัยโลกชี้ว่า femicide ส่วนใหญ่แล้วผู้ก่อเหตุมักเป็นผู้ชาย และมักเป็นคู่รักหรือคนในครอบครัว แรงจูงใจเกิดได้หลายอย่าง ทั้งบทบาทที่เพิ่มขึ้นของผู้หญิงในสังคม ความคาดหวังของสังคม การเหมารวมผู้หญิง และบรรทัดฐานที่บิดเบี้ยวทางสังคม แล้วเรื่องนี้ใหญ่แค่ไหนต้องบอกว่าทุกๆ 10 นาที จะมีผู้หญิงหรือเด็กผู้หญิง 1 คนเสียชีวิต ปี 2023 มีผู้หญิงกว่า 51,100 คนทั่วโลก ถูกสังหารโดยคนรักหรือคนในครอบครัว ในจำนวนนี้เป็นเหยื่อผู้หญิงในเอเชียถึง 18,500 คน ข่าวฆาตกรรมผู้หญิงในประเทศไทยหลายเคส ก็มีเค้าลางของการเป็นพฤติกรรม femicide ที่เหยื่อถูกฝ่ายชายใช้อำนาจกดทับ และท้ายสุดก็ถูกสังหาร สังคมออนไลน์ยิ่งเป็นตัวแปรสำคัญ โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าเริ่มมีเหยื่อที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีตัวตนในโลกออนไลน์ ในภาวะที่ผู้ชายจำนวนมากอาจรู้สึกถึงความไม่เท่าเทียม ที่สำคัญหากเรารับอิทธิพล ทัศนคติเกลียดชังผู้หญิงจากอินฟลูเอนเซอร์ ยกตัวอย่างแอนดรูว์ เทตที่ประกาศตัวว่าเกลียดชังผู้หญิงและเหยียดเพศ นี่ก็ถือเป็นเรื่องอันตรายมากในสังคม